สวัสดีครับช่วงรับทำเว็บไซต์ รับทำ seo โดย wpwebdd.com นะครับ ก็เป็นช่วงการตลาดออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของการรับทำ seo นะวันนี้ก็จะได้มีเทคนิคมี คลิปดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆที่รับฟังทาง YouTube หรือว่าทางช่องทางสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ หรือแม้กระทั่งดาวเทียมในอนาคตนะครับ <laughs> เรามาดูว่าหลังจากที่เราทำเว็บไซต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การรับทำ seo เนี่ยจริงๆแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มันมีความสำคัญ ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์นะฮะ เรามาดูว่าการทำ seo เนี่ยถ้าเกิดว่า domain หรือว่าชื่อเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้การทำ seo ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีการค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เริ่มจากการจด domain ครับ การจด domain name เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นชื่อของเว็บไซต์นะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 2 แบบ นะ เป็นการจด domain แบบภาษาไทย กับการจด domain เป็นภาษาอังกฤษนะครับ การจด domain เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็มีมานานแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อ อะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษยกตัวอย่างนะครับ wpwebdd.com เนี่ยนะครับ เห็นนะฮะถ้าอ่านภาษาไทยก็ wpwebdd.com ตรงนี้ก็เป็น address หรือว่าเป็นชื่อของเว็บไซต์นะครับ เป็นลิงก์ ที่อยู่ของเว็บไซต์ของเรานั่นเอง ดังนั้นนะครับ เราสามารถจดได้เป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นแบบมาตรฐานทั่วไป หรือเป็นภาษาไทยก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็มีการจดเป็นภาษาไทยนะครับ แต่อย่าลืมว่า ถ้าเราทำธุรกิจในประเทศไทยเลยก็โอเคนะครับ เป็นภาษาไทยเนี่ยคนก็อ่านออกรู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้เป็นมาตรฐานเป็น standard ก็คือไม่ว่าไปที่ไหนของโลกนี้สามารถ คือทุกคนอ่านออกนะครับ ว่าเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับ ก็จดเป็น domain ภาษาอังกฤษนะฮะ ทีนี้ชื่อ domain เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ ในช่วงก่อนเนี่ยเกี่ยวกับการทำ seo นะครับ ถ้ามันมีคำอยู่ใน domain ชื่อ domain อย่างเช่นผมทำเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ก็มีคำว่า WP แล้วก็มีคำว่าเว็บเห็นไหมฮะเว็บไซต์หรือว่าเว็บดีๆ นะครับคำว่าเว็บเนี่ยก็แสดงว่า มันมี keyword คำว่าเว็บเห็นไหมฮะ มีคำว่าเว็บขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเองจะทำเว็บไซต์นะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ย เราก็ลองดูว่า เราจะจด domain เนี่ย เกี่ยวกับ keyword อะไร ลองหา keyword ดูก่อนนะครับ ลองหาคำที่เราจะทำก่อนอย่างเช่น ถ้าเราจะขายของออนไลน์ นะครับ อาจจะเป็นช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งออนไลน์อะไรลักษณะอย่างนี้ครับ เพื่อที่ว่าให้มันมี keyword คำหลักตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วจากนั้นอาจจะเป็น shopping shopping yut com shopping wp com อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้มีชื่อบริษัทตามมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาไม่ได้จริง ๆ นะครับ เนื่องจากว่ามีคนจดไปหมดแล้วนะครับ หรือว่าดูแล้วชื่อเนี่ยพอจดมาแล้วเนี่ยมันยาวเกินไป ก็ไม่น่าจดครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เปลี่ยนมาเป็นชื่อเฉพาะของบริษัทเรานะอาจจะเป็นชื่อบริษัทเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมสูงเหมือนกัน เพราะว่าถ้าบริษัทเราเนี่ยมีการจดทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ แล้วใช้ชื่อบริษัทเนี่ยมาเป็นชื่อ domain ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของ domain ของเราเหมือนกัน เพราะถือว่ามีการจดทะเบียนทั้งจด domain แล้วก็จดชื่อบริษัทนะครับ การค้นหาหรืออะไรต่างๆ ตรงนี้เราค่อยมาปรับเรื่องของ seo อีกทีหนึ่งเพราะถือว่าก็เป็นจุดแข็งเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งจด domain เนี่ย นอกจากว่าเป็น .com แล้วนะครับ ถ้าในประเทศไทยถ้าเป็น .co.th ก็ถือว่าเป็น domain บริษัทนะครับ คือคำว่า domain บริษัทเนี่ย เวลาจด domain ไปแล้วมันเขาจะมีการส่งเอกสารของบริษัทไปด้วย ดังนั้นถ้าเป็น domain ที่ลงท้ายด้วย .co.th เนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่าก็มีความแข็งอยู่ใน domain อยู่แล้วนะฮะ นอกนั้นก็คือเราก็มาปรับเรื่องของ seo นะครับ ปรับเรื่องของ seo ภายในเว็บนะฮะเป็นเกี่ยวเรื่องของชื่ออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นเรื่องของแนวทางในการทำ seo นะครับนะเบื้องต้นเลยนะสำหรับการจด domain แต่ว่าในชื่อของ domain อย่างอื่นนะครับ ก็สามารถใช้ได้ครับ เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของเนื้อหาอะไรต่างๆเนี่ยทาง Google ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากกับเรื่องของการจด domain เฉพาะ คือเป็น keyword ที่มีลงไปในนั้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาเริ่มดูเรื่องของเนื้อหาอะไรต่างๆผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เว็บไซต์ที่ขายของดีมากตอนนี้ก็คือ Lazada ถ้ามาดูคำว่า Lazada แล้วมันไม่เกี่ยวกับช้อปปิ้งเลยนะครับคนละแนวกันเลย แต่ว่าทั้งหมดเนื้อหาหรือว่ารายละเอียดที่อยู่บนเว็บไซต์ต่างหากครับ ก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่ง แต่พื้นฐานเลยนะครับสำหรับคนที่เตรียมจด domain name ตอนนี้นะครับ ก็เราก็ควรเตรียมชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรอีเมลไอ้นี่สำคัญเลยครับอีเมลเนี่ยจะต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถที่จะรับอีเมลเปิดอีเมลได้แล้วก็ confirm อีเมลได้ด้วยนะครับ บางคนจด domain ไปแล้วภายใน 15 วัน ไม่ confirm domain ปรากฏว่า domain ก็ปิดไป นะฮะตรงนี้เสียหายพอสมควรนะครับ แต่ก็สามารถกลับไปกดคลิก confirm ได้นะครับสำคัญต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเราเตรียมพร้อมก็สามารถจด domain เก็บชื่อไว้ได้นะครับ แล้วก็ลองวางแผนดูนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจาก domain ก่อนนะครับ พอเราวางแผนได้ดี เราก็สามารถที่จะทำเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทำการตลาดออนไลน์ไปพร้อมกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านไม่มีความชำนาญนะครับ หรือว่าไม่มีเวลาจริง ๆ ก็ติดต่อ wpwebdd.com ครับ เราก็ยินดีให้บริการตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ